ไป
อ่ะ เอาละ
สวัสดีครับ พวกเราทีมงานวิวโกสกูตเตอร์ครับ มาพบตอนนี้มาช่วง อี พี สอง กรุงเทพอยุธยา อ่างทองไม่ได้ไป
มึงไม่ไล่ให้หมดทุกจังหวัดเลยเหรอเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาอยู่สถานที่ ฮักหน้า สามภาคกลางก็ รักนา
รักน้ำรักซากุระ
นี่ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราสกุระ กดไลค์กดแชร์ครับ บรรยากาศโคตรดีครับ
นี่เกียนร้อนที่ผาย
อืม แต่ตอนนี้มันตอนเที่ยง มันก็จะฮ้อนๆแน่จักหน่อยคำพูดใดแบบว่ามักธรรมชาติร่มเย็นๆได้ครับหม้องนี้งามหลาย
ตอนเย็นน่าจะอากาศดีตอนเย็นอ่ะ
วิวสวยมากกับกอข้าวที่กำลัง
เพื่อนหักก็ดำแล้วครับ นี่
แตกกอ
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปอีกทีนึง
กาแฟก็แซ่บ ลมก็ดี
เดี๋ยวอย่างเดียวผมมีผู้สาวมันนำ
ฮ้อนครับ แต่ตอนนี้ คนยังบ่ค่อยเข้ามาหลาย เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เปิดเป็นทางการ แต่ก็จะเริ่มทยอยเปิดในอาทิตย์หน้า
ฝาก ฝากเจ้าของเพจที่นี่เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะ
ฝากติดตาม เพจพวกผมนะครับ เทพดิษเอียงวะ
ต้องโดดหายไป
อ่ะตอนนี้พบกันต่อไปพบกับ อี พี สามครับ ตอนนี้เขาก็สำบายดี หนึ่งสองสาม กอกกกน้ำ
ให้คิวตัว